Hi สวัสดี วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนของเราเอง เรามาเริ่มต้นที่คนแรกกันเลยของเราดีกว่า เพื่อนคนนี้เหรอ อืม ชื่อกิฟเป็นนางรำ ส่วนคนนี้เหรอ เขาชื่อว่าเปรี้ยว เป็นเชฟปะ ส่วนคนต่อมาของเราน่ะเหรอ เป็นสายเนิร์ดของเราเองแหละ เขาชื่อว่าไป ส่วนคนถัดไป คนเนี้ย โอ้ ธรรมะธัมโมยิ่งชีพ เขาชื่อว่าปิ๊ง สุดท้ายอ่ะ ไม่ใช่คนไกลที่ไหนหรอก นั่นก็คือเราเอง ชื่อฝน น่ารักทุกตารางนิ้ว คิวคิวสายกินค่ะ นี่แหละก็ขอจบการรีวิวเพื่อนเราเอง ถึงมีน้อยแต่หลายร้อยแคลนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่พวกแกคนก่อนอ่ะฉันเห็นไอเนี่ยในโซเชียลอ่ะมันดังมากเลยนะ
ใช่น่ากินเนาะต้องลองแล้วไหมเนี่ย
อุ้ยลองไหม เอออยากกินเหมือนกันเลย
เอากี่ห่อดิ
เอาซักสองห่อก็ได้
กินไหม ไม่อะเราไดเอท
อืม อย่า diet อยู่ให้ผมผอมนะ
สองห่อก็พอแล้วมั้งสองห่อมัน
หาโต๊ะดีกว่า ก่อนก่อน
นี่พวกแกนั่งโต๊ะนี้กัน
ได้
ฉันนั่งนี่นะ ฉันนั่งกับเธอ
โอเค ชีจะนั่งกิน
พวกแกไปสั่งข้าวกันเถอะ
เฮ้ย ฮัลโหล
งานฉันเอาไปอีกอันละกัน น้องน่ารักจังเลยขอยืมไปเล่นได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
ได้ได้ได้
อุ๊ย น่ารักจัง นี่แกเดี๋ยวฉันไปสั่งข้าวมาก่อนนะ
โอเค
ไปกินขนมกัน
นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ พี่ไปสั่งข้าวก่อนนะ
ได้ละได้ละ
ลงก่อนนะ โอ๊ยปวดฉี่จังเลย
เออเออได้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 
มีเพื่อนสักคนเลยเว้ยทางสะดวก
เฮ้ยฝน อะไรของแกไหนแกบอกว่าแกไม่กินไง พวกแกดูดิ
เฮ้ยทำไมแกทำงี้อ่ะ
ไหนบอกไดเอทไง
มีอะไรกัน
ปิ๊งดูดิก็ฝนอ่ะมันแอบกินของไปอ่ะที่แรกมันบอกว่ามันไม่กิน
ฝน เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนหมามาเลียเลยอ่ะ แต่ว่าฉันเก็บเก็บเข้าไปแล้วนะ แต่ว่าฉันปวดฉี่อ่ะ ฉันก็เลยไม่ได้บอกรีบวิ่งไปฉี่เลย
ดีอ่ะ
จริงเหรอ จริง
เฮ้ยมีของหวานจริงเหรอเอ้ย
เฮ้ยไปดูมันสิพวกแก
เฮ้ยพวกแกต้องไปปลอบมันหรอกปลอบมันทำไมก็มันอะกินเอง
ไม่เป็นไรนะใจเย็น
ไหวไหม ไหวไหม เฮ้ย
มีอะไร
เฮ้ย แก เราสงสัยว่าเราจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเว้ย เพราะอาหารจานที่เรากินอ่ะ มันเป็นจานเดียวกับสุนัขตัวนั้นเลย แล้วพอวันเนี้ยสุนัขตัวนั้นตายเพราะโรคพิษสุนัขบ้าเหมือนที่กับอาจารย์บอกเลยเว้ย
แล้วไงอ่ะสมน้ำหน้าก็แกอะตะกะเองนี่ เฮ้ยฝนแกเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยแกรีบพามันไปหาหมอเร็ว ฝนฝนแกอย่าเป็นไรนะฝน ฝนแกอย่าเป็นไรนะ
คนไข้เป็นอะไรมาคะ
คือเมื่อวานเพื่อนทานอาหารต่อจากสุนัขแล้วได้รับไลน์จากอาจารย์ว่า มีสุนัขตายเพราะโรคพิษสุนัขบ้าค่ะเลยคิดว่าเพื่อนน่าจะติดโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ
ไม่ได้เป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรอก อาการมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
จริงเหรอคะหมอ
ค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักกับโรคพิษสุนัขบ้ากันค่ะ
เชื้อไวรัสแรบบิด เกิดจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด เช่น สุนัข แมว วัว ควาย หมู เป็นต้นค่ะ ติดต่อโดยสัตว์ที่เป็นโรคกัด ข่วน เลีย หรือน้ำลายของสัตว์กระเด็นเข้าปาก ตา หรือบาดแผล สัตว์ที่เป็นโรค เริ่มระยะแรก นิสัยเปลี่ยนไป หงุดหงิด ม่านตาขยาย ระยะตื่นเต้น วิ่งไปมา เสียงหอนผิดปกติ น้ำลายไหล ลิ้นห้อย มีอาการขย้อน ระยะอัมพาต ขาอ่อนเปลี้ย โดยเฉพาะขาหลังลุกไม่ได้จนเสียชีวิต อาการของคนเป็น สองถึงสาม วันแรก ปวดเมื่อยตามร่างกาย อ่อนเพลีย มีไข้ เบื่ออาหาร คลื่นไส้ ชา เจ็บเสียว คัน ปวดบริเวณแผล บาดแผล ต่อมากลัวแสง กลัวน้ำ กลัวลม กลืนลำบาก น้ำลายมาก กระวนกระวาย คลุ้มคลั่ง แน่นหน้าอก เกร็ง อัมพาต หมดสติ และเสียชีวิตในที่สุด การป้องกันนะคะ ให้คนที่เลี้ยงสุนัขนำสุนัขไปฉีดวัคซีนเข็มแรกเมื่ออายุ สองถึงสาม เดือน และเข็มต่อไปห่างจากเข็มแรก หนึ่งถึงสาม เดือน เป็นประจำทุกปี ถ้าถูกกัดนะคะ หนึ่ง รีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาดและสบู่หลายๆ ครั้งอย่างเบามือ ใส่ยาฆ่าเชื้อ แล้วรีบไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีน สอง กักขังหมาหรือแมวที่กัดดูไว้ดูอาการ สิบ วันค่ะ
โล่งอกไปทีฉันนึกว่าแกจะเป็นอะไรมากกว่านี้นะเนี่ย
เราก็เหมือนกัน เราก็นึกว่าพวกแกจะโกรธเราซะอีก
จะโกรธกันได้ยังไงล่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะ โล่งอกซะอีกที่แกไม่เป็นอะไรมาก
เอาล่ะแต่ถึงยังไงก็ต้องฉีดวัคซีนนะเพราะยังไงก็อันตรายอยู่ดีโดยการฉีดวัคซีนเนี่ยหมอจะนัดเป็นห้าครั้งงั้นวันนี้เราฉีดเข็มแรกเลยนะครั้งต่อไปเนี่ยหมอจะนัดตามตารางนะ รับทราบค่ะ
รับทราบค่ะ
งั้นฉีดเข็มแรกเลยละกัน
โอ้ยหมอ เจ็บเจ็บหมอ โอ้ยเจ็บเจ็บหมอ เจ็บ โอ้ยเจ็บหมอ